สวัสดีครับขอต้อนรับสู่ I-like-a-cat ครับ ตอนนี้คุณอยู่เกมชื่อ Black Desert นะครับ เอาละครับ คลิปนี้สั้นๆ ง่ายๆนะครับ คืออย่าลืมทายผลการแข่งขันนะครับ สงครามระหว่างเซิร์ฟ ระหว่างรัสเซียกับยุโรปนะครับ ในรอบที่สองนะ ซึ่งเป็นการเจอแบบหนึ่งต่อหนึ่งนะครับ รอบนี้จะเป็นการเจอแบบหนึ่งต่อหนึ่ง ซึ่งถ้าคุณมั่นใจว่ารัสเซียจะต้องชนะแน่นอนนะครับ ในรอบนี้ เพราะว่ารอบที่แล้วรัสเซียชนะมาแล้วนะครับ รอบที่แล้วรัสเซียชนะมาแล้ว รอบนี้ถ้ารัสเซียชนะอีกนะครับ ย้ำไปเป็นคะแนนที่สอง ก็คือไม่มีการแข่งรอบที่สามแล้วนะครับ แต่ถ้ามีการแข่งรอบที่สาม ก็จะเป็นการแข่งขันระหว่างรัสเซียสามทีมกับยุโรปสามทีมนะครับ จะมาเจอกันนะ วันนี้นะครับ ให้เอ่อถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็เลือกเลยนะ ว่าจะเอารัสเซียหรือยุโรปนะครับ หมดในวันพรุ่งนี้นะครับ หมดในวันพรุ่งนี้เวลาห้าทุ่มเนาะ ฉะนั้นเลือกก่อน มันจะได้แบบว่าไม่ต้องซีเรียสนะ อ่ะ โอเค อย่างของผม ผมก็ยังย้ำเหมือนเดิมครับว่าผมยังเอารัสเซียเหมือนเดิม เพราะว่ารัสเซียเนี่ยมันแบบว่าโหดสัตว์รัสเซียเลยนะ ความรู้สึกผม <laughs> นะครับ อ่ะ โอเค เราก็เลือกรัสเซียไปแล้วกันนะครับ สำหรับใครที่อยากเลือกยุโรปนะครับ ก็ไม่ต้องเลือกไอ้เบลลี่นุ่มนิ่มนะครับ ให้ไปเลือกเป็นตะกร้าเนาะ ตะกร้า เอ่อ ตะกร้าอาหารนะครับ ทีนี้พอเลือกแล้วนะครับ แค่เลือกก็ถือว่าเข้าร่วมแล้วนะ แค่เลือกก็ถือว่าเข้าร่วมแล้ว แต่ถ้าเกิดแบบว่าอยากให้มันครบเซตนะครับ เลือกมาแล้วก็กดใช้ด้วยนะ เลือกมาแล้วก็กดใช้ฟึบ เพราะมันแค่ฟื้นฟูกำลังเองครับ มันฟื้นฟูกำลังคุณก็เอาตัวละครสักตัวหนึ่งที่แบบว่า เออกำลังมันไม่ค่อยมี ใช้ไอ้อันนี้แล้วก็ยืน ยืนดูดกำลังหรือไปนอนที่เตียงหรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชมเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะ สำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมมาเล่นกิจกรรมนี้กันนะ โอเค ยังไงวันนี้ขอบคุณมากๆเลยครับที่กดเข้ามาดูไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบายจ้า